เนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบสอง ปีโศกนาฏกรรม nine eleven หรือเหตุการณ์เครื่องบินชนตึกเวิล์ดเทรดวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังนะครับ ในเช้าวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันหนึ่ง มีเครื่องบินถูกไฮแจ็คด้วยกันทั้งหมด สี่ ลำ ซึ่งก็คือ American Airlines เที่ยวบิน สิบเอ็ด United Airlines เที่ยวบิน หนึ่งเจ็ดห้า American Airlines เที่ยวบิน เจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ United Airlines เที่ยวบิน เก้าสิบสาม ตอนเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบหก นาที American Airlines เที่ยวบิน สิบเอ็ด ได้บินชนตึกเวิล์ดเทรดทิศเหนือ ซึ่งวิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอเดียวที่ถ่ายเหตุการณ์นั้นมาได้ ซึ่งหลายคนก็ยังคิดว่าเป็นอุบัติเหตุอยู่ เหตุการณ์นี้ก็ทำให้สำนักข่าวทุกแห่งหันกล้องไปที่ตึกเวิล์ดเทรดหลังจากนั้น สิบเจ็ด นาทีนะครับ United Airlines เที่ยวบิน หนึ่งเจ็ดห้า ก็พุ่งชนตึกเวิล์ดเทรดทิศใต้ จนตอนนี้ทุกคนมั่นใจแล้วว่าอันนี้คือเหตุก่อการร้ายแน่นอน ประธานาธิบดีก็ได้ทำการแถลงข่าวด่วน และก็ขึ้นเครื่อง Air Force One ตอนเก้าโมงสามสิบห้า ผ่านไปอีกแค่ สอง นาทีเครื่องบิน American Airlines เที่ยวบินที่ เจ็ดสิบเจ็ด ก็บินตกชนไปที่เพนตากอน ณ เวลานั้นเองเที่ยวบิน United เก้าสิบสาม ก็ถูกไฮแจ็คเรียบร้อยแล้ว และคนที่อยู่ในเครื่องก็ได้ข่าวจากทางบ้านว่าตึกเวิล์ดเทรดถูกเครื่องบินชนทำให้ผู้โดยสารและลูกเรือตัดสินใจบุกเข้าไปที่ cockpit เพื่อพยายามที่จะชิงเครื่องบินกลับมา แต่ระหว่างที่ชิงอยู่นั้นเครื่องบินลำนั้นก็บินตกลงที่ทุ่งหญ้าคาดการณ์ว่าเครื่องบินลำนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่วอชิงตันดีซีซึ่งรัฐสภากำลังประชุมอยู่สุดท้ายเหตุการณ์นี้ทำให้มีคนเสียชีวิตถึง สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน